ในโอกาสที่ HiSoParty Magazine นะครับครบรอบ สิบแปด ปีนะครับ พี่หนึ่งก็ขอให้นะครับนิตยสาร HiSoParty นะครับอยู่คู่กับแผงหนังสือไทยตลอดไปนะครับ แล้วก็รังสรรค์งานดีๆออกมาให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับได้ชื่นชมนะครับผลงานที่น่าสนใจอย่างนี้สืบต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับไฮโซปาร์ตี้นะคะ ครบรอบ สิบแปด ปีแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้เอ่ออยู่กับคนไทยนะคะไปตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆเรื่องเลยนะคะ
หนังสือ HiSoParty ปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด เป็นสาวแล้วนะคะ ก็ขอให้หนังสือขายดีๆนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับ พวกเราคนรักการอ่านหนังสือ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เฮงๆรวยๆนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับ HiSoParty ด้วยนะคะ สิบแปด ปีแล้วนะคะ ยังจำวันแรกได้เลยว่าจัดงานให้วันแรก สิบแปด ปีแล้วเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องหญิงและทีมงานเก่งมากนะคะ ที่แบบว่าทำนิตยสารดีๆให้กับประเทศไทยได้ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญคือเป็นนิตยสารที่แบบว่า คนอ่านได้ความรู้นะคะ ยินดีด้วยนะคะกับ HiSoParty สิบแปด ปีนะคะ
ขอให้ปีที่ สิบแปด เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับ HiSoParty นะคะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ปีนี้ HiSoParty ครบ สิบแปด ปีแล้วนะคะแพรวาก็อยากจะอวยพรให้ HiSoParty เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพแบบนี้ไปตลอดไปเลยนะคะ
ค่ะ Happy Anniversary นะคะ HiSoParty ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะ แล้วก็ผลิตหนังสือดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ
เป็นสุขสันต์วันเกิดแล้วกันครับ ก็ถ้าถ้าเปรียบกับคนนะครับ ก็คืออายุสิบ สิบแปดเนี่ยครบ สิบแปด ปีก็เหมือนอายุ สิบแปด ปีเนี่ยก็เหมือนวัยรุ่นที่กำลังแบบว่ามีไฟปึงปังอะไรเงี้ยก็อยากให้ HiSoParty เนี่ยมีไฟแบบนี้ไปนานๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ HiSoParty ในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปีนี้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขออวยพรนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันครบรอบ สิบแปด ปีของหนังสือ HiSoParty นะครับ ก็อยู่กับ วงสังคม แวดวงสังคม แล้วก็ นำเสนอสาระสิ่งดีๆ ให้มา สิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะ อยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ตลอดไปครับ
ค่ะก็ขออวยพรนะคะ สุขสันต์วันเกิด HiSoParty ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ และขออวยพรให้มีแต่ความสำเร็จต่อหนังสือในรูปแบบทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเว็บไซต์ ไม่ว่าจะพรินท์หรือไม่ว่าจะวิดีโอนะคะ ก็ขอให้ มีแต่ความสุขในการครบรอบ สิบแปด ปี แล้วก็ขอให้มีหลายๆ ปี ขอให้ได้มาอวยพรอย่างนี้ทุกปีนะคะ